เริ่มต้นทริปที่ปากเซ นั่งเครื่องไป 2 ชั่วโมงจากปากเซถึงหลวงพระบาง บรรยากาศดี ช่วงเดือนธันวา เดินเข้าที่พัก ดูเมืองเก่า ทุกอย่างเหมือนยังสตาร์ฟไว้เหมือนเดิม แม่น้ำ เรือ ที่เราเคยเจอในหนังสบายดีหลวงพระบาง เมืองเก่าก็ยังเป็นเหมือนเดิม เฝอร้อนๆตอนเช้า ผัก บรรยากาศ หน้าพระราชวัง ตึกรางบ้านช่องยังเป็นเหมือนเดิม พระราชวังเปิดทำการ 8 โมง วัดที่อยู่ในพระราชวัง สีทองบวกกับสีขาว ข้างในพระราชวัง แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูป นี่คือตอนที่ออกมาจากพระราชวัง ต่อด้วยน้ำตกกวางซี ข้างในจะมีสวนสัตว์ เป็นหมีตัวสีดำๆ น้ำตกเล็กๆที่ไหลมาจากน้ำตกใหญ่ น้ำตกสีฟ้ามรกต สวย ใส สวยกว่าในรูป เหมือนในเทพนิยาย เหมือนที่นี่ไม่มีอยู่ในจริงในโลกใบนี้ แต่มันยังมีอยู่จริง ธรรมชาติที่อยู่ในน้ำตก ต้นไม้ ภูเขา เส้นทางเข้าในเมืองหลวงพระบาง ข้างในเมืองหลวงพระบางจะมีร้านหนึ่งชื่อว่า Big Tree Cafe ร้านชื่อว่าต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศดี วิวแม่น้ำโขง จะมีเรือวิ่งผ่านตลอดวัน เบียร์ลาว นั่งดูพระอาทิตย์ตก ตื่นเช้ามามีข้าวจี่ปาเต๊ะ ชิ้นละ 10,000 กีบ ตลาดเช้า ที่มีของป่าเยอะแยะ เครื่องประดับ ผักต่างๆ สิ่งของที่เราไม่เคยเจอ ก็มาเจอที่ตลาดเช้าหลวงพระบาง ผักสดๆ นี่เราเอง เดินงงๆ แลบลิ้นทำไม ได้ข้าวจี่ปาเต๊ะ ข้าวเหนียว เนื้อแห้ง มานั่งกินข้างแม่น้ำโขง กินเสร็จเข้าวัดต่อ วิว มุมที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูป แต่ว่าเรามาคนเดียว เลยไม่มีใครถ่ายให้ ก็ได้แต่เก็บบันทึกเป็นวิดีโอไว้ จากที่สังเกตวัดต่างๆ พิพิธภัณฑ์ จะตกแต่งด้วยเหมือนกระจกที่มีสีต่างๆ สีฟ้าสีเหลือง ตะกี้นี่คือวิว แม่น้ำสองสี ท่าเรือที่เราเคยเจอในหนัง สบายดีหลวงพระบาง พระธาตุภูสีกับวิว 360 องศา เมืองหลวงพระบาง ที่มีภูเขาล้อมรอบ พระอาทิตย์ตก เป็นเวลา 5:30 แต่เราก็ยังไม่ลงจากภูเขา การเดินทางคนเดียว มันก็สบายใจอีกแบบ ไม่ต้องรอใคร และไม่ต้องให้ใครรอ ลงมาเดินไนท์มาร์เก็ต สิ่งของต่างๆ ที่ทุกคนมาวางขาย เป็นแฮนด์เมดบ้าง และนี่เราเอง มารีแคป สิ่งตัวเองวางเป้าหมายไว้คือมาหลวงพระบางครั้งแรก ตอนแรกแผนไว้ว่าจะมากับเพื่อน สรุปเพื่อนเท ก็เลยต้องมาคนเดียว แต่ว่าแผนเราตอนแรกคือ เราก็จะมาคนเดียวอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนเทเราก็ยังมาอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าแผนเราคือเรามาคนเดียว เป็นการเที่ยวครั้งแรก เที่ยวคนเดียว เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เอนจอยกับทุกอย่าง ไปไหน ในสิ่งที่ตัวเองอยากไป รู้สึกมีความสุข หลวงพระบางตอนกลางคืน บรรยากาศหนาว นี่เพื่อนเราที่หลวงพระบาง ชื่อน้องโย น้องโยพามาเที่ยวกลางคืน ดูวัดต่างๆที่เราเคยเจอในหนังสือตอนเด็ก เรือ ก่อนกลับบ้าน ถ่ายคลิปเป็นที่ระทึก ไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาหลวงพระบางคนเดียว เส้นทางจะไปรถไฟ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ถึงสถานีรถไฟฟ้าจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์ เสียงรถดังมาก นี่คือสถานีรถไฟฟ้าหลวงพระบาง ใหญ่ของจริง ข้างในจะเป็นสีทองบวกกับสีขาว โคตรจะลักชัวรี่ ตั๋วของเรา 290,000 กีบ นั่งไปเวลา 11 โมง ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ถึงนครหลวงเวียงจันทน์ วิว ที่กำลังออกจากหลวงพระบาง วิวข้างๆจะเป็นภูเขา ต้นไม้สวย วิวร้อยล้าน แต่ข้างในรถจะมีอากาศที่ร้อน เหมือนไม่ได้เปิดแอร์ สถานีวังเวียงสเตชัน คุณลุงข้างๆ คือเจอกันตลอดทริป เป็นคนถ่ายรูปให้ที่พระราชวัง ไปเจอที่น้ำตกกวางซี ตะกี้คือสถานีรถไฟฟ้าเวียงจันทน์ แล้วก็นั่งรถเมล์สายใต้ลงปากเซคนเดียว ใกล้ถึงปากเซแล้ว ฝน รถแวะตลอดคืน มาถึงเป็นเวลา 9 โมง มาต่อที่ปากซองอีก 11 โมง บ่มีเวลาพัก มาต่อที่ร้านอาหารแต่ไม่มีโต๊ะ